เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมบูมบูมในเกมใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Isles of Yore เกมนี้ก็เพิ่งปล่อยแบบ Early Access มาเมื่อวานนะครับวันที่สิบนะเป็นเกมไดโนเสาร์ชีวิตรอดนะครับที่เราจะต้องบริหารชีวิตของเรานะครับทั้งเรื่องอาหารทั้งเรื่องน้ำและก็การอยู่อาศัยนะและต้องต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตอื่นด้วยนะครับที่เป็นคู่แข่งของเรานะไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นและก็ เอ ไอ และนอกจากนั้นนะครับยังมีสภาพอากาศนะที่บางทีก็อาจจะไม่เป็นมิตร ซึ่งเราต้องใช้ชีวิตให้รอดจนโตให้ได้นะ สำหรับเกมนี้ราคานะครับอยู่ที่สองร้อยหกสิบบาทนะลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากสองร้อยแปดสิบเก้าบาท และก็ความต้องการขั้นต่ำของระบบนะครับ ก็อันนี้เลยนะ ใครที่อยากเล่นก็ลองเทียบดูนะครับ โอเคก็มาดูซิว่าเกมนี้จะเป็นยังไงครับ เกมจะดีหรือว่าเราจะได้คืนตังค์ก็ไปรับชมกันเลยครับ สนับสนุนโดย ARC SHOP เพจและเว็บไซต์ผู้ให้บริการเติม Robux ของแท้ราคาถูก อีกทั้งจำหน่าย ไอ ดี เกมออนไลน์และบัตรเติมเกมต่างๆมากมาย สั่งซื้อง่ายได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ ARC SHOP โอเคพอเข้าเซิร์ฟมานะครับก็จะมีให้เลือกจุดเกิดนะ ผมจะเกิดที่ชายหาดแล้วกันนะเพราะว่าจะได้รีวิวตัวชัดๆ โอเค และนี่คือ Coelophysis นะ หน้าตาดูเท่มาก แล้วก็รู้สึกว่าจะมีขนหรือเปล่ามองไม่ชัด เป็นขนจริงด้วยนะ สมจริงมากอะ่ะ ด้านบนก็จะมีประวัตินะครับ เรามาอ่านกันนะ เขาบอกว่ามันเป็นไดโนเสาร์ที่คล่องแคล่วว่องไวนะครับ Coelophysis เป็นไดโนเสาร์กลุ่มแรกที่อยู่บนเกาะนี้ เดิมที่พวกมันอาศัยอยู่เมื่อ สองร้อยสิบหกถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านปีก่อนในช่วงยุคไทรซิกตอนปลาย และก็จะพบใน อเมริกาตะวันตกเฉียงใต้นะครับแอฟริกาใต้และก็ซิมบับเวนะ เนี่ยเกมไดโนเสาร์มันก็จะมีข้อมูลให้อ่านแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเกมอื่นๆเนี่ยมันจะไม่มีให้อ่านแบบนี้นะเกมนี้ถือว่าทำดีมาก อันนี้ไดโนเสาร์นะครับมีอีกตัวนะเป็นไดโนนิคัส ทำไมหน้าตามันแปลกๆวะ เหมือนไก่เลย เขาบอกว่าตัวนี้ไว้สำหรับ preview เท่านั้นนะ ระบบต่างๆฟีเจอร์ต่างๆยังไม่พร้อมใช้งานครับ แนะนำให้เล่นตัวแรกก็คือ Coelophysis ไดโนเสาร์ในเกมเหมือนจะมีแค่สองตัวเท่านั้นนะครับ จริงๆก็มีตัวเดียวที่เล่นได้อะ เรามาดูที่ skin นะครับอันนี้เป็นขน เป็นขนก็อันเดิมใช่ไหม อันนี้ล่ะ อันนี้เหมือนจะเป็นเกล็ดนะ ว้าว เกล็ดสมจริงมากอะ มีความคล้ายเกล็ดพวกสัตว์เลื้อยคลานนะ อันที่สาม อันนี้เป็นเกล็ดเหมือนกันนะแต่เป็นลายนะ อันที่สี่อันนี้ก็เป็นลวดลาย อันนี้ก็สวยนะเหมือน Walking with Dinosaur นะ เอาไหนดีวะ อันนี้ก็คล้าย Walking with Dinosaur มันต่างกันยังไงดีกว่า สองอันนี้ เหมือนกันนะ ไม่เห็นต่างเลย งั้นเอาสุดท้ายแล้วกันนะ อันนี้สุ่มสีไม่เอา เราแต่งอะ Base Color Coelophysis ใน Walking with Dinosaur Base มันจะสีขาวนะ ขาวนวลๆ Marking อืม มีให้แต่งเยอะมากอะ อันนี้ใต้ท้องอะ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอแต่งตัวกันแล้วกันนะ <laughs> ผมว่ามันนานแน่เลยอะ งั้นช่วงนี้ขออนุญาต time skip โอเคเรียบร้อยครับ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงหรอวะ <laughs> ไป เอ้า กลายเป็นตัวเล็กเลยนะตอนนี้ เฮ้ย สีสวยนะ ทำเป็นเล่นไป ได้อยู่ได้อยู่ เหมือนได้ยินเสียงแมงวัน มีซากเหรอ ลองตามเสียงอะ เสียงแมงวันตรงนี้ไม่มีอะไร นึกว่าจะมีอาหาร โอเคเราไปที่หาดทรายนะ จะได้รีวิวชัดๆนะ อันนี้เป็นท่าวิ่งนะ กด C ก็จะชะลอนะครับ กด C ค้างนะ เป็นวิ่งเหยาะๆนะครับ Space Bar เป็นการกระโดดนะครับ เสีย stamina เวลากระโดดนะ อันนี้เป็นท่าเดินนะครับ ขออภัยในความทรายบัง แต่ก็พอเห็นอยู่นะ แหม สีเรานี่แบบ คล้ายคลึงกับ Walking with Dinosaur มากอะ นี่แต่งแบบไม่ได้ดูแบบเลยนะ โอเค ต่อมามาดูท่ากัดนะ คลิกซ้ายเป็นการกัด กด R นะครับ กระโดดเตะ กด F เป็นการข่วนนะ อ่า เฮ้ย อันนี้มันทำทำเองนะ ไม่ได้กดนะ กด H เป็นการนั่งนะ กด Z จะเป็นการนอนนะ กด Z อีกครั้งก็จะเป็นการหลับ แต่มันจมทรายไม่เห็นว่ะ เดี๋ยวผมหาพื้นที่ที่มัน สูงกว่านี้นะครับ ตรงนี้เหมือนมันจะบั๊ก แบบนี้นอนหลบในทรายได้อะใครจะฟาร์มอะ แบบนี้ผู้พัฒนาต้องรีบแก้ไขแล้ว ตรงนี้ยังต่ำไป ต้องหาพื้นดิน ที่ไม่ใช่พื้นทรายลองดู ตรงนี้ได้อยู่อะ อันนี้กดนั่ง กดนอนนะครับ กดนอนอีกครั้ง อ่า ก็จะเป็นการ หมอบลงไปนะ นอนขด มีเสียงใครข้างๆอีกตัว แอบได้ยิน โอเค ต่อมาครับ มาดูการดมกลิ่น กด วี ก็จะมีกลิ่นขึ้นมาครับ ฟุ้งๆ สีแดงคือเนื้อ สีน้ำเงินคือน้ำ สีม่วงก็น่าจะแบบเราอยู่ระหว่างน้ำกับเนื้อนะ ทั้งน้ำและเนื้อนี่ซดกินเป็นก๋วยเตี๋ยวเลย ทุย ไม่ใช่ แมงวันตอมอีกแล้ว แมงวันตอมแบบนี้มันจะมีเนื้อหรือเปล่าเนี่ย ลองดมดู เหมือนแมงวันจะหลอกผมว่ะ มันตอมอะไรวะเนี่ย ผมก็อาบน้ำอยู่นะ สำหรับปุ่ม บี ครับ ก็จะเป็นปุ่มเสียงร้องและก็อีโมดต่างๆนะ เรามาฟังเสียงร้องกันก่อนเลยนะ เสียงร้องประกาศ ต่อมาครับ เสียงร้องเป็นมิตร ต่อมาครับ เสียงร้องขู่ ต่อมาครับ เสียงร้องยอมแพ้ ต่อมาเสียงร้องประทับใจ มีคนมาว่ะ หวัดดีพวกอย่ากินฉันนะ เฮ้ย มีให้เข้าแพ็คนะ คลิกขวาเข้าได้เลย กดแท็บนะ ฮ่า งั้นผมจอยเขาไว้แล้วกัน ไม่ใช่ว่ามาตีแล้วมากัดนะ ยานะ โอเค ถึงไหนละ อันนี้ถ้าพูดนะ เสียงพูดนะ อันนี้เสียงแสดงอาณาเขตนะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่นะ ไม่นะ สุดท้ายเสียงเตือน ปุ่มมันไอวงเวียนแอบกดยากนิดนึงอะ อันนี้อีโมดนะครับ Groom Self เป็นท่าเกานะ Groom Other เกาให้คนอื่นนะ <laughs> มีแบบนี้ด้วย แล้วก็มองรอบข้างนะ อ่า ระวังภัย แล้วก็สุดท้ายท่ากลิ้งนะ ก็จะเท่าที่เห็นแล้วนะ <laughs> มันจมดินอะ <laughs> หงายท้องน่ารัก เฮ้ย อย่าคาบ อย่ากินนะเว้ย กลัว แต่เขาเท่มากอะ สีสวยอะ สีคล้ายๆตัวผู้ของ Walking with Dinosaur อะ ตอนนี้เราไปกินน้ำก่อนแล้วกันนะ เมื่อกี้ดมกลิ่นเห็นน้ำนั่นไง เหมือนเราจะรีวิวนานนะครับ ผมว่ามันน่าจะหิวแล้วแหละ <laughs> หิวทั้งน้ำและอาหารนะครับ โอ้โห นี่คือแม่น้ำ โอ้โห แต่เสียงดังมาก เสียงอย่างดัง เอากินยังไงอะ กีไม่ได้ ยังไงเอ่ย คลิกซ้ายค้างจะเป็นการดื่มนะ อ่า เรียบร้อย มันต้องลงมาในน้ำอีกนิดนึงอะถึงจะกินได้ เพราะว่าเหมือนจะบั๊กนะ เอาไงลูกพี่ นำเลยตอนนี้อยากกินอาหารอะ เราจะลองตามเจ้าตัวใหญ่นี้ไปนะครับ เผื่อเขาจะรู้จากที่อยู่ของอาหารนะ เห็นอะไรหรือเปล่า ทำไมก้มๆเงยๆ อ๋อ ดมกลิ่นนะ เขาดมกลิ่นอยู่นะ เหมือนจะเจอของดีนะครับ มันคือรังปลวก เกมที่สามารถกินปลวกได้นะ แต่ผมไม่เคยกินนี่ครั้งแรก มันจะเป็นยังไงอะ ต้องกด F เพื่อทำลายรังนะ อ่า ขุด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  ขุดมัน ขุดมันเลย เออ แตกแล้วเว้ย หยิบมา กด G โอเค ได้แล้ว เฮ้ย <laughs> เฮ้ย นางพญาปลวกว่ะ กดคลิกซ้าย กลืนลงไป โอ้โห <laughs> ไม่ติดคอเลยไง ไม่อิ่มเลยอะ มีอีกไหม เฮ้ย เขาจะให้เราหรือเปล่า หรือเขาจะให้เรา ปลวกตัวนี้ หนูขอ เย้ หยิบมาเลย เอา กดผิด <laughs> โอเค จะไปทุบปลวก กลืนลงไปเลย อ่า ค่อยอยู่ท้องขึ้นมาหน่อยอะ แต่ตอนนี้เหนื่อยแล้ว ต้องหาที่พักสักครู่นะ เดี๋ยวกลับไปกินน้ำก่อนแล้วกัน แล้วค่อยว่ากันต่อเนี่ย วันนี้ต้องโตให้ได้ เราโตเต็มที่แบบเขาให้ได้ นี่เราต้องตามเส้นละอองกลิ่นใช่ไหม ผมยังไม่คุ้นเท่าไหร่อะ เหมือนมันจะเป็นเส้นตรงไปข้างหน้า แต่ผมตามมาไกลแล้วนะ <laughs> ยังไม่เห็นเลย เฮ้ย นี่ไงจอมปลวก เย้ เจอสักที ไอคนนี้เหนื่อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวทุบให้ เดี๋ยวน้องจะทุบให้พี่เองนะ นะจ๊ะพี่จ๋า อ่ะช่วยกันขุดนะ จะได้ไหม วันนี้กินปลวกโปรตีน นี่ไง แตกแล้ว แต่ยังไม่ เอ้ย เรียบร้อยฮะ เอ้ย มันวิ่งหนี ปลวกวิ่งหนี เฮ้ย โอ้ ไปกัดเพื่อนตัวที เฮ้ย เอา ปลวกหายไปไหนละ ผมกดผิดอ่ะ ผมกดกัด <laughs> มันต้องกด G อะต้องกดเก็บอะ กัดเพื่อนไป <laughs> ตัวทีตัวที ดีนะเขาไม่กัดกลับ ไม่มีปลวกกินเลยอ่ะ ปลวกหายอ่ะ มันดำดินหนีหรือไงเนี่ย ไม่เห็นละ โอ้ย ต้องไปหารังปลวกใหม่อะ ตอนนี้อาหารก็เหลือครึ่งกระเพาะนะ ดมกลิ่นก็ไม่เจอเลยแถวนี้นะครับ ถ้าไม่เจอมันก็จะไม่มีกลิ่นเลยนะ มีแค่กลิ่นน้ำ เฮ้ย เหมือนจะมีเพลงของเกมขึ้นมานะ จะมีลิขสิทธิ์หรือเปล่าวะเนี่ย อ่ะฟังไปอะฟังไป เหมือนกับว่าเกมนี้จะมีเพลงอ่าประกอบด้วยนะ เวลาเราเล่นนะ คล้ายๆกับเพลงบิวเราอะ ให้ได้อารมณ์นะ โอเค งั้นผมจะไม่พูดแล้วกันนะ เดี๋ยวเราฟังเพลงไปเรื่อยจนกว่ามันจะจบนะ ตอนนี้เพื่อนหายอะ วิ่งหาอาหารโดยไม่ดูเพื่อนเลย ฟังเพลงเพลินไปไงเมื่อกี้ โอเคเราเหมือนจะเข้าเขตป่าสนนะ เฮ้ยตรงนี้สวยว่ะเหมือนในฉาก Walking with Dinosaur อีกแล้วนะฉากที่มีทีเล็กอะ สวยงามมากอะ อาหารก็นำมาทางนี้ตั้งนานแล้วนะ ยังไม่เจอเลยฮะ มันชี้ไปทางนี้ แต่ไม่ยักกะมีอะไร บรรยากาศดีมากอะ มีหลายโซนมากอะ ทั้งโซนทะเลแล้วก็โซนป่า แล้วก็วิ่งชมบรรยากาศไปนะ ครั้งแรกของผมแล้วก็น่าจะของคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ ดูด้วยกันนะ มาดูซิว่าเราจะเจออะไรน่าประทับใจอีกหรือเปล่านะครับ จะได้คืนตังค์ไหมเกมนี้ <laughs> แต่ผมก็ให้คะแนนด้านบวกนะผมว่าเกมเขาก็โอเคอะ มันสะดวกตรงที่เวลาเราดมกลิ่นนะครับกด V ครั้งเดียวแล้วก็วิ่งเรื่อยๆอ่ะมันจะไม่ต้องกดใหม่อ่ะ ถ้าจะกดปิดก็ค่อยกด V อีกครั้งหนึ่งนะ ก็เลยเล่นง่ายหน่อยเวลาหาอาหาร เฮ้ยนี่ไง เจอแล้วจอมปลวกโอ้โหโคตรใหญ่ นี่มัน สุดยอดโคตรปลวก เราต้องทำลายอะ ขุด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  ขุดลูกขุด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  แต่มีหน้าก็ลดด้วยนะเวลาขุดนะ มีเหนื่อย ทำไมไม่แตกสักทีวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ย แตกแล้ว มีอีกชั้นหนึ่ง แต่เราเก็บได้ฮะ กินก่อน กินก่อน รังปลวกสองชั้น เดี๋ยวขอถ่ายรูปไปป้ายยาเพื่อนๆ <laughs> ไปป้ายยากลุ่มเพื่อนๆของผมเนี่ยให้มาเล่นนะ <laughs> โอเค ประมาณนี้ กินเข้าไปเลย ยังไม่อิ่มนะครับ เราต้องกินเพิ่มนะ ขุดเพิ่ม ขุดเพิ่ม ขุดเข้าไป เหมือนจะไม่แตกว่ะ แตกยากจังวะ เออ เรียบร้อยฮะ ปลวกมานี่ หยิบมา เฮ้ย มันหนีว่ะ ปลวกวิ่งหนี มันคลานหนีไปแล้วอ่ะ ไม่เห็นตัวนะ หรือว่ามันมุดดินโคตรไวอ่ะ วิ่งดุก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  มีแต่กลิ่นนะ แต่ไม่เห็นตัวนะ น่าจะหายไปเหมือนรอบแรกแล้วมั้ง ยังไม่อิ่มเลยอ่ะ วินวอล์กไปแล้ว <laughs> โอเค ค่อยไปหารังอื่นแล้วกันนะ ตอนนี้ก็ขุดปลวกจนเหนื่อยนะครับ stamina หมดขอนั่งพักก่อนแล้วกันนะ ว้าว ตอนนี้บรรยากาศในตัวเกมนะครับ มีหิมะตกนะ สวยงามมากๆเลย เป็นหิมะตกไปปลอยๆเนี่ย ท้องฟ้าก็ครึ้ม ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนแล้วนะ <laughs> เดินมามั่วๆ เดินข้ามเขาลูกนั้นลูกนี้มา มาโผล่ตรงไหนวะเนี่ย เป็นป่าเรดวูด อาหารและน้ำก็ขีดสีเหลืองแล้ว ยังไม่มีอะไรกินเลย เฮ้ย สวย เหมือนบรรยากาศใน Walking with Dinosaur อีกแล้วอะ <laughs> รู้สึกว่าเกมนี้จะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Walking with Dinosaur เยอะนะเนี่ย มีบรรยากาศริมน้ำลำธาร เหมือนตอนแรกนะครับที่มี Coelophysis ออกมาในฉาก โอ้โห สวยมากอะ แต่ว่าเสียงเดินนี่มันเหมือนกับเอาอะไรมาเคาะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก อันนี้ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่อะต้องปรับ มีพวกต้นหญ้านะ อันนี้สามารถเก็บได้นะ กด G นะครับ น่าจะเอาไว้ทำรังนะ อ่า เดี๋ยวผมจะลองทำรังเราดูนะ ตอนนี้เราก็น่าจะทำรังได้ละ เราเป็นซับอดัล ได้หรือยังวะ หมุนยากมากอะ่ะ มันแข็งๆ มันต้านๆมือนะ วางไม่ได้อีก ต้องวางตรงไหน ตรงนี้ได้ไหม ได้ฮะ ต้องวางดินดำเหรอ อ๋อ ต้องวางดินดำอะตรงนี้ ตรงที่เป็นพื้นดินแข็งอะ วางแล้วไง เขาให้เราเก็บของมาใส่นะครับ ให้ไปยืนบนดินแล้วก็ไปขุดดินนะ ไม่ได้ ดินตรงไหนอะตรงนี้ก็ดินนะ อ๋อ ต้องเป็นดินเลนนะ ดินที่แบบแฉะๆ โอเค หยิบมา จะหยิบ อ่ะ หยิบแล้วไง กดคลิกเพื่อวาง อ่า จะค่อยๆเติมไปอะ ตรงนี้ขุดได้ไหม ขุดได้อะ ขุดได้ก็ขุดไป มันก็ไม่ต่างจากไอ้ตรงเมื่อกี้นะ <laughs> ดินเหมือนกัน เอ้า ผมหยิบอาหาร <laughs> หยิบผักมาทำไมเนี่ย เก็บดินสิวะ <laughs> ชอบกด F กับ G อ่ะ สลับกัน โอเค ตัวนี้แข็งไปไม่ได้ ต้องหาจุด ขุดยากว่ะ มันก็ควรจะขุดได้ไหมดินเหมือนกันน่ะ บ้าเอ้ย ไม่ทำละ <laughs> หิวน้ำหิวอาหารมากเนี่ย แล้วก็เราจะทำคงไม่ทันนะ ผมว่าเราทิ้งรังไปก่อนแล้วกัน ให้เราอิ่มก่อนค่อยกลับมาทำรังอีกนะ ตอนนี้ไม่ไหวว่ะ อาหารนี่กระเพาะสีแดงแล้ว ถ้าหมดนี่เราตายแน่ ที่เราฟาร์มกันมา เราจะทำลายรังได้ไหม จะสร้างที่อื่นอะ เฮ้ ทำลายไม่ได้แต่ว่าเพิ่มรังได้ฮะ งั้นก็ทิ้งรังนี้ไปแล้วกัน เราจะไปที่อื่นกัน มีอาหารแถวนี้นะครับ กลิ่นจะนำเราไปด้านหน้าครับ เดินตามไป เฮ้ย อะไรวะนะ อะไรวะนะ เฮ้ย ยู เอฟ โอ มะนาวต่างดุด เฮ้ย โดรนว่ะ มีโดรนด้วย แอดมินหรือเปล่าเนี่ย กำลังส่องผู้เล่น แอดมินหรือเปล่าวะ ผมว่าใช่อ่ะ ดีว่ะระบบนี้ แอดมินเป็นโดรนนะ โคตรเจ๋ง ว่าแต่เราสามารถกินไอ้นี่ได้ไหมอ่ะ หิวอ่ะ แอดมินไปแล้ววะ <laughs> แอดไปแล้ววะ แอดมินชัวร์บินแบบเนี้ย ผมจะกินได้ไหมตัวนี้ หรือเขาทดสอบอะไรอยู่ ถ้าผมกัดแล้วผมจะโดนแบนไหม อืม ก็ไม่รู้สินะ แต่หิวมากอ่ะ กินปลวกไม่อิ่มอ่ะ เอาไงดีวะ เขามอง เอ่อ อุ๊ย มือลั่น มือลั่น <laughs> เรียบร้อยอ่ะ หยิบหยิบหยิบมา หยิบมา หยิบมา โอ้ เขามอง เขามาแล้ว เขามาแล้ว จะแบนหรือเปล่าวะ หนีก่อนนะ แอดมินคือสิ่งที่น่ากลัว โอเค ก็ ฉันหิวอ่ะ ช่วยไม่ได้ <laughs> ไม่รู้เขาทดสอบอะไรหรือเปล่านะครับ น่าทดสอบระบบอยู่มั้ง อาจจะเป็นเพื่อนแอดมินนะ นี่คลิกซ้ายสามารถดึงเนื้อออกมาได้อะเป็นชิ้น กินเป็นชิ้นนะแบบ เรียบร้อยสุภาพ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มีเงาผ่านแวบๆ มันจะยิงเราหรือเปล่าวะ โอเค กินให้อิ่มไปเลยฮะ อ่า แอดมินไม่ทำอะไร แสดงว่าฉันไม่ผิด ไม่สิ <laughs> เราจะชั่วมากเลยนะ สบายใจฮะ ได้อาหารกินแล้ว งั้นก็เราก็ไปสร้างรังต่อได้ อ่า กลับไปสร้างรังให้มันเสร็จเลย จะได้รู้ว่าระบบรังมันทำงานยังไงฮะ <laughs> เฮ้ย ตอนนี้เป็น sub adult แล้ว อาหารก็โคตรเยอะ เหมือนว่าต้องลงมาบริเวณที่ดินที่มีน้ำอ่ะ ถึงจะขุดได้ฮะ ขุดได้ง่ายขึ้น ขุดกี่ครั้งก็ได้ทุกครั้งเลย ต้องเป็นดินที่แบบคิตาสีก <laughs> โอ้คำลึกมากนะ ดินที่แบบเป็นโคลน เป็นโคลน เออ คิตาสีกนี่แบบ อืม ภาษาบ้านไทเกอร์อะ โอเค หยิบมา อีกอันเดียวเท่านั้น ป๊าบเข้าให้ โอ้โห เป็นรูปเป็นร่างอะ อะไรเนี่ย ต้องไปหามาเพิ่มนะ ต้องใช้ อ่า ใบไม้ พวกใบไม้ต้นหญ้านี่ใช่ไหม น่าจะได้อยู่อะ หยิบมาสิลูก หายไปไหนวะ โอเค มันจมดิน วางเลย ปั๊บ อ่า ต้องเก็บอีกสิบเจ็ดอันนะ มับเขาให้ อ่า เฮ้ย เอา เอาขยับตัวไม่ได้ ฉันขยับตัวไม่ได้ โอเค นึกว่าแอดมินแบน นึกว่าปลิวไปแล้ว อ่า ตกใจหมดเลย อีกสองต้นสุดท้าย มับเขาให้โอ้โหเริ่มสวยแล้ว อีกต้นเดียวเท่านั้น หยิบมา โอเค จะเป็นยังไงกันรังของเรา มับเขาให้อ่า เฮ้ยมันไม่ใช่รังเหรอวะ มันเป็นจุดเกิดนะครับเป็นจุดสปอนนะ อ๋อผมว่าใช้เวลาเราตายแน่เลย หรือไม่ก็เวลาเราเข้าเกมอาจจะให้เลือกจุดเกิดนะครับเป็นจุดนี้นะ น่าจะประมาณนั้น ตอนนี้ยังน่าจะไม่มีระบบเลี้ยงลูกนะ จะว่าไปก็ดีเหมือนกันนะแบบระบบเนี้ย เวลาอยู่กับเพื่อนครับสร้างรังไว้เกิดด้วยกันนะ เวลาไปล่าแล้วเวลาตายนี่ก็กลับมาเกิดรังอะไรอย่างงี้ กลับบ่อ <laughs> เออว่ะดีดีดีไม่ต้องไปสุ่มเกิดตามแบบอะ เฮ้ยนั่นมันจอมปลวก รอบนี้เราต้อง ผมจะลอง มองตามมันอะมันจะมุดดินไหมอะปลวกอะ ต้องรอดูนะ ขุดฮะขุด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  ขุดเข้าไป ขุดเข้าไป ขุดเข้าไปลึก เออแตกอะ ปลวกแตกละนี่ไง มีปลวกด้านล่างฮะ หยิบมาหนึ่งตัวกิน มีตัวหนีไปด้านหน้า ตรงนี้สองตัวหยิบ เออ กินเข้าไป อีกตัวอีกตัว ยังคลานอยู่เอ้ยแสดงว่ามันคลานหนีอ่ะ มันไม่ได้มุดดินหนีเหรอ มันคลานไปเรื่อยอ่ะ รอบนี้น่าจะกินได้หมดอ่ะ อ่า <laughs> จะปลวกน้อย แกตายซะเถอะ งับงับ อ่าอิ่มอะ อาหารเกือบเต็มแล้ว การเติบโตครับแปดอยู่นะ อีกนิดเดียวจะโตเต็มที่แล้ว โอเคก็สำหรับวันนี้ครับผมก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าเกมนี้ผมจะไม่คืนตังค์ฮะคือผมชอบแล้วเกมนี้ระบบมันดีฮะถึงไดโนเสาร์จะน้อยไปก็เถอะ ผมว่าก็โอเคนะสำหรับเกม Early Access แบบนี้ แล้วก็ราคาเกมก็ไม่ได้แพงอะสองร้อยกว่าบาท แล้วก็ในอนาคตเนี่ยผมว่าก็ต้องมีไดโนเสาร์เพิ่มขึ้นมาอีกมากมายแน่นอนนะ ก็ต้องรอดูอัปเดตเข้าต่อไปนะ ขนาดเปิดให้เล่นวันแรกก็ยังถือว่าระบบโอเคมากอะ ถึงจะมีบั๊กเล็กน้อยอะก็ไม่ได้หนักหนาอะไรอะ โอเคถ้างั้นก็สำหรับวันนี้ครับผมก็จะขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับ